นี้นะ
ปรีชดานะจ๊ะ
นางเอกจาก เอที เอ็ม เออรักเออเรอร์
ความสวยของคนนี้เขาก็ไปเข้าตาผลิตภัณฑ์ค่ะ ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตารินะคะเพราะว่าบุคลิกน่ารักสดใสผิวสวยอ่อนวัยเป็นธรรมชาติเหมือนกับครีมอาบน้ำสูตรใหม่นั่นเองค่ะ งานนี้นอกจากจะได้รู้จักกับพรีเซนเตอร์คนใหม่แล้วยังได้ชมโฆษณาชุด Life in a Day แบบเต็มๆเป็นครั้งแรกด้วยแถมมีเซอร์ไพรส์จากพระเอกสุดฮอตณเดชน์นะจ๊ะ brand ambassador นะคะมาเป็นแขกรับเชิญ แล้วก็มีเต๋อฉันทวิชช์มาร่วมสร้างสีสันในงานด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ของนี้ค่ะ
อืม
ภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ชื่อ Life in a Day ค่ะ ก็น่ารักค่ะ เพราะว่าทีมงานจำลองฉากได้เหมือนจริงมาก รวมถึงทุ่งข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
ก็เรามาสองคนเรามาในฐานะโชกุบุสึพรีเซนเตอร์ของโชกุบุสึนะครับผมก็จะมีผมผมเป็น For Men ของน้องก็เป็นโชกุบุสึโมโนกาตาริ
ค่ะ
ใช่ก็ดีใจครับดีใจครับมีเพื่อนแล้วตอนนี้
ตื่นเต้น
คุณผู้ชมนิดนึงว่าสองคนนี้มันไม่ได้เล่นด้วยกันนะ
ไม่ไม่คือคนละผลิตภัณฑ์
คือณเดชน์เป็น brand ambassador ของโชกุบุสึ
คือ
For Men
ณเดชน์ก็จะเป็นฝ่ายชายไงถ้าเป็นฝ่ายหญิงก็จะเป็นไอซ์นะคะแล้วก็มาที่เรื่องของไอซ์กับณเดชน์เนี่ยมาเผยเคล็ดลับการมีสุขภาพดีการดูแลตัวเองในหน้าร้อนให้หนุ่มๆสาวๆอย่างเราได้ฟังกันด้วย
อืม
ให้สาวๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกหน้าร้อนนะคะ ก็ใส่ใจไปถึงครีมอาบน้ำด้วย เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไปแต่แล้วก็สำคัญสำคัญเหมือนกันค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็อยากให้ดูแลดูแลตัวเองกันเยอะๆค่ะ
อืมดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมดื่มน้ำเยอะๆครับผมช่วงนี้อากาศร้อนอ่าร่างกายของเราเนี่ยจะขาด
ใช่ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
น้ำง่ายมากในช่วงอากาศร้อนเนี่ยก็ดื่มน้ำเยอะแล้วกันครับผม ออกกำลังกายครับทานผลไม้เยอะๆครับแล้วก็อย่างที่น้องไอซ์บอกนะเรื่องของผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในการปกป้องผิวเพราะช่วงนี้ก็อากาศร้อนด้วยครับผมก็หันมาใส่ใจนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็หันมาใส่ใจเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวดีกว่า
ค่ะพี่เค้กพี่เค้กก็หล่อเหมือนณเดชน์ได้นะถ้าเธอออกกำลังกายที่ณเดชน์บอกเออ
อืม จริงปะ
ส่งหน้าเธอก็ได้อยู่นะใกล้ละ
จริงปะ
ต้องไปทุบไปเหลาไปงัดไปขูดไปขีด
ยิงตัวตายไปดีกว่าจื้อปัญหาเยอะเออปัญหามันเยอะนะฉันลาโลกไปดีกว่าได้จบจบกันไป
ถ้าต้องทำเยอะขนาดนั้นใช่ไหม เอ อ อย่าเพิ่งจะอยู่กับฉันก่อน
อ่ะมาที่อีกหนึ่งข่าวนะฮะคุณผู้ชม
นี่ไงณเดชน์มา
จริง
ณเดชน์มายาย่าต้องมาพอยณเดชน์กับญาญ่ามาผู้กำกับธรณีนี่นี่ใครท้องก็ต้องมาด้วย
ญาติญาติผู้ใหญ่ของณเดชน์กับญาญ่าต้องมาด้วยคือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเกริ่นนิดนึงคือว่าคือทั้งณเดชน์กับญาญ่าเนี่ยเขาไปถ่ายละครใช่ป่ะแล้วมันจะมีบรรดาแฟนคลับเนี่ยที่ตามน้องๆไปทุกที่แล้วมันก็
ค่ะ อืม ทุกคนทุกแห่งแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยก็ไป
ใช่ ลามันก็มีปัญหาบางทีอาจารย์ก็เรียกน้องไปดุเอยรวมถึงบางทีไปตามกองถ่ายละครทำให้น้องเนี่ยไม่มีสมาธิในการทำงานจนป้าแจ๋วนะฮะซึ่งถือเป็นผู้ใหญ่ของทั้งสองคนเนี่ยก็เคยมาทวิตถึงบอกว่าเออเอ่อถ้าจะรักศิลปินเนี่ยควรจะรักให้มี
อืม
limit ให้มีขอบเขตบ้างนะฮะแล้วมีวันหนึ่งเนี่ยป้าแจ๋วเขามาเยือน Mango TV
ค่ะวันไหนล่ะ
สองสามวันที่ผ่านมามาอัดเทป
ก็มาแล้วก็เราเลยได้สอบถามกันว่าเออตกลงแล้วเนี่ยป้าแจ๋วอ่ะอยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับน้องๆบ้างไหมเพราะว่าบางทีน้องๆเนี่ยเขาก็รักมากไงให้ทั้งของขวัญให้ทั้งของกินตามไปทุกที่เลยนะคะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
อืม
บางทีเนี่ยทุกๆคนเนี่ยอยากใกล้ชิดคนที่ตัวเองรักอยากถ่ายรูปกับคนที่ตัวเองรักแต่ลืมนึกไปว่าคนที่ตัวเองรักนั้นเหนื่อยมาก ทำงานมาก็เหนื่อยแล้วเดินทางก็เหนื่อยอีกแล้วยังมาเจอกองทัพเด็กๆซึ่งรอจะถ่ายรูปอีกซึ่งโอเคถ้าถ่ายกันตามสมควรไม่ว่าแต่นึกออกไหมว่าทุกคนอยากจะถ่ายเป็น individual หมดเลยก็คือถ่ายกรุ๊ปไม่เอาฉันจะขอถ่ายเดี่ยวคู่กันซึ่งถ้ามีร้อยคนน้องก็จะต้องถ่ายร้อยครั้งซึ่งมันทำให้น้องลำบากมากและที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เราเห็นนะอันนี้น้องไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าในฐานะที่เป็นป้าแก่เราก็รู้สึกว่าเอ่อต้องพูดนิดนึงคือบางทีการเอาของต่างๆมาให้น้องทั้งสองคนเนี่ย เลิกไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นเออเอาผลการเรียนมาให้น้องเขาดูไหมหรือคุยกันเรื่องเนี่ยตั้งแต่หนูเรียนมาเนี่ยหนูดีขึ้นว่าหนูเห็นพี่เป็นตัวอย่างที่อะไรดีกว่าไหมดีกว่าที่จะต้องเสียสตางค์ไปซื้อของหรือว่าซื้อตุ๊กตาซื้อขนมซึ่งบางทีขนมเนี่ยซื้อแต่เช้ากว่าจะมาถึงน้องตอนค่ำบูดเสียหมดแล้วน้องก็กินไม่ได้ต้องโยนทิ้งเสียสตางค์เปล่าๆซึ่งเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยไปทำประโยชน์อื่นๆได้มากกว่าหรือว่าขนมเหล่านั้นบางทีซื้อกลับไปให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องของเด็กๆที่เป็นแฟนคลับรับประทานจะดีกว่าไหมหรือว่าถ้าเป็นแฟนคลับกันจริงรักน้องจริงจะต้องปล่อยให้น้องเนี่ยมีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองบ้างอย่าให้น้องต้องตกอยู่ท่ามกลางแฟนคลับอยู่ตลอดเวลาจนน้องไม่มีไม่มีความเป็นส่วนตัวแม้กระทั่งการไปมหาลัยของน้องเองเนี่ยก็ต้องปล่อยให้น้องเรียนตามปกติเพราะว่าการที่เข้าไปจุนจ้านมากไปเนี่ยมันก็ไม่ดีในที่เพ่งเล็งของครูบาอาจารย์ของน้องเหมือนกันบางทีเนี่ย
ป้าแจ๋วเขาฝากบอกแฟนคลับด้วยบอกว่าถ้ารักน้องจริงอยากตามศิลปินจริงๆถ้าควรให้ตามที่งานอีเวนต์มากกว่าเพราะว่าตามอีเวนต์ส่วนใหญ่จะจัดตามห้างและเป็นสถานที่เปิดนะแล้วก็กลางวันด้วยน้องก็ไปร่วมงานได้แล้วมันมีกรณีหนึ่งป้าแจ๋วเคยพูดบอกว่าไปถ่ายละครไกลถึงรังสิตคลองสิบสามแล้วตอนนั้นดึกมากมืดมากเส้นทางก็มืดมากน้องๆจ้ารวมตัวกันสองคันรถอัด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 กันไปแล้วตามไปเชียร์ณเดชน์ถึงกองถ่ายละครแบบเนี้ย
ใช่ อืม อ่าให้ป้าแจ๋วเขาเล่าเนาะ
อืม
ใน location การถ่ายบางอย่างเนี่ยมันไกลมากอย่างมีอยู่วันหนึ่งไปถ่ายที่รังสิตคลองสิบสามหรืออะไรไกลมากมืดมาก น้องๆรวมตัวกันขับรถไปสองคันอัดกันไปแน่นเอียดเพื่อจะไปรอขอถ่ายรูปแล้วก็บันทึกเทปเอ่ออวยพรวันเกิดให้เขาในที่มืดตื้อแล้วเราก็บอกว่าน้องเอ๋ยทำไมน้องไม่เลือกวันที่ที่มันสบายกว่านี้ใกล้กว่านี้หรือว่ามาง่ายๆเพราะนี่มันอันตรายมากการที่ขับรถเปลี่ยวในทางเปลี่ยวๆตอนดึกๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับน้องๆเหล่านั้นเนี่ยคนที่เสียใจมากที่สุดเนี่ยโอเคต้องเป็นพ่อแม่ของน้องๆอยู่แล้วแต่คนที่เสียใจมากกว่าคือตัวณเดชน์กับญาญ่าที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องมาเจออะไรที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องขอร้องว่ารักได้รักให้พอดีพอดีอย่าหลงหรืออย่าคลั่งไคล้เกินไปใน location การ
ไม่ใช่แค่เด็กๆนะอายุเยอะๆ
คุณ
มากๆเป็น
คุณแม่คุณป้า
คุณแม่คุณป้าเนี่ยก็ตามไปทุกที่เลย
ก็ไม่หลับไม่นอนก็ตามไปเราเข้าใจนะแฟนคลับเนี่ยรักศิลปินแต่ว่าคนรักให้มีขอบเขตแล้วก็ควรจะรู้ด้วยว่าเวลาไหนควรไปเวลาไหนไม่ควรไป
ค่ะส่วนป้าแจ๋วเนี่ยก็บอกว่าให้ณเดชน์กับญาญ่าเนี่ยไปคุยกับแฟนคลับเองแต่น้องอ่ะก็ยังเด็กไงก็ไม่กล้าพูดเพราะฉะนั้นเราในฐานะแฟนคลับก็ต้องเข้าใจน้องด้วยนะจ๊ะ
อืม ฮะ มาจากเรื่องแฟนคลับไปแล้วมาที่งานกำกับของป้าแจ๋วกันบ้างนะฮะที่ตอนนี้มันมีผู้กำกับหน้าใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายส่วนตัวของป้าแจ๋วเองเนี่ยเริ่มรู้สึกอยากจะเลิกทำงานด้านนี้แล้วนะป้าแจ๋วบอกว่าอย่างนี้จ้ะ
หรือไม่ได้ถ่ายนั้นมันก็ขึ้นอยู่งานที่จะมารองรับเราต่อจากนี้ไปด้วยว่าเราค้นเจอหรือยังว่าอะไรที่เราอยากจะทำหลังจากที่เราไม่ได้เป็นผู้กำกับแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยยังมีแรงอยู่ก็ยังทำได้อยู่แต่เขาบอกว่ามันก็เหนื่อยพอสมควรแล้วนะเพราะว่าละครเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแข่งกับช่องนู้นไม่ได้ทำแข่งกับเจ้านี้อีกแล้วแต่ว่าเราทำแข่งกับตัวเองทุกครั้งว่าละครเรื่องนี้เราประสบความสำเร็จขนาดนี้ถ้าละครเรื่องหน้าเนี่ยคนยังจะดูละครของเราที่เราทำเรื่องใหม่นี้หรือว่าจะประสบความสำเร็จเท่าเรื่องเดิมหรือเปล่าแค่นี้ก็เหนื่อยมากหรือไม่ได้ถ่าย
ป้าแจ๋วอยู่ในวงการกำกับละครมา สิบแปด ปีนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คงถึงจุดที่รู้สึกว่าแบบอยากจะหางานใหม่ทำบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะ
อือหือ แต่ว่า ใช่ยังไม่ใช่ตอนนี้คือถ้าถ้าจะเลิกทำจริงๆอ่ะคือต้องคิดแล้วว่าถ้าเลิกทำกำกับละครอ่ะฉันจะไปทำอะไรกิน
ค่ะ แต่ฉันว่าไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าอะไรหนึ่งธรณีนี่นี้ใครครองยังถ่ายอยู่แรงปรารถนาก็กำลังจะเปิดกล้อง
อืม ใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อฮะ
ค่ะ